อ๋ออดัม
ทีมอาคิมอ๋ออดัมอดัม
อดัมอดัม ไม่เรียนอะ
ใครมั่งอะ
อุ้ยไม่คนนี้ใครวะเอ้ยลอยป้าลอยคนนี้ลอย
โลปะ
นี่โลโล หนีจังเลย ไม่ทักเลย
คนใส่แว่นอยู่ไหน
คิมเบอรี่ทีมทีม
ที่ ใส่หูฟังอยู่
คน
อ๋อ
คอมมิวชื่ออะไรวะไม่ใส่อะไร มาที่
ใส่หูฟังทุกคนเลย
ทำไมทักทุกคนเลย
คนใส่แว่นอยู่ไหนอะ
ลาสั้น
ลาซานลาซานลา
เอ๊ะคนนี้ฉันชอบคนนี้ชื่ออะไร
อาคิม
นี่
ได้ ทักทายหนึ่งครับ คำสั่ง
ครั้งที่แล้วคนเดียวเซ็นก่อน
อาริชแกส
คลาส ได้สี่
May I have your signature please? Bye. Bye bye. May I have your signature please?
โอเค คือทุกคนฟิตในนั้นแล้วใช่ไหม?